ก็กราบสวัสดีครับผมท่านผู้ชมชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Masamuri Gaming วันนี้เราอยู่กันในเกม
ゲーム機残しておいて
Golden of Victory nikke และแน่นอนผมวันนี้
正解でしたね。
patch ที่หลายๆคนรอคอยกันมาเนิ่นนานก็ได้นะครับผมสำหรับ patch ใหญ่ patch นี้ครับผม มาพร้อมกับอีเวนต์โอเทลที่มาพร้อมกับตัวละครใหม่ที่หลายๆท่านก็น่าจะรู้แล้วผมก็คือซินเดอเรลล่านั่นเอง ก็ละครับผมก็ไม่พลาดที่จะมาเปิดกาชากันครับผมมาท่านผู้ชม เราจะไปลุยกาชากันครับผม วันนี้เนี่ยผมจะเปิดแค่0ดาวก่อนนะครับเพราะว่าจะเก็บเพชรไว้รอเปิดเกรฟอีกทีหนึ่งถ้าเพชรเหลือจากเปิดเกรฟเนี่ยผมก็จะทำดาวน้องซินเดอเรลล่านะครับ โอเคท่านผู้ชมไปลุยเลย เอาละครับก่อนจะไปเปิดกาชาขอพูดถึงอีเวนต์2ปีเลยครับผม นอกจากในเรื่องอันเข้มข้นของอีเวนต์2ปีเนี่ยก็ยังมีมินิเกมที่เรียกได้ว่าไม่มินิครับผมทีมงานตั้งใจทำมามากเลยครับผมถือว่าเล่นสนุกเพลินๆดีครับ แล้วก็เพื่อนๆที่ กำลัง สนใจเกมนี้แล้วมาเล่นเนี่ยผมบอกเลยว่ามาตอนนี้เนี่ยเกมมันแจกหนักมากครับผมมีอีเวนต์มีของแจกต่างๆมากมายครับผม ใครที่อยากจะเล่นก็มาเล่นกันได้เลยครับผม เอาล่ะครับท่านผู้ชม อีเวนต์เนื้อเรื่องวัดตึงแล้วผมเจอกาชาที่ตึงกว่าผมมาท่านผู้ชม เรามาดูกันดีกว่าครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะรอดหรือเปล่าครับผมหวังว่าจะเหลือเพชรไปเปิดกอเรียบนะ ไปครับผม10โลแรก มันจะทองเลยไหมคิดว่า ปุ๊บ เอ้ยอุ้ย เฮ้ย จะหมดนะ เฮ้ย โอกาสสูงมากครับท่านผู้ชม แต่ต้องดูก่อน พิวกิมหรือเปล่า อันแน่ พลิวกิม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 กริมไหมโอ้เอลิเซียม
No, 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 no.
เปิดได้สวยมากเลย ไม่ได้ใช้ด้วยน้องซิกนัท
そういうのがまさに。
โลที่20ครับผมลุยต่อ เร็วๆอย่าช้าเปิดนี่อุ้ย เปิดแบบไม่ทันตั้งตัวเป็นไงล่ะขอสัก2ได้ไหมสัก4ก็ได้นะ โอ้ตัวเดียวอีกแล้ว พลิวกิมพลิวกิมพลิวกิม ตัวพีจำหน้าผม
なんでも
ชื่อบริษัท
よ。
พลิวไหมพลิวโอ้ไม่พลิวดิ
No, God!
<laughs> ตอนนั้นโอ้น้องอีเล็กได้อยู่นะ
100 点満点中120。
ได้ใช้อยู่น้องอีเล็ก โลที่30ผมว่าตอนนี้มันจะเริ่มเกลือแหละเพราะว่านั่นไง แตกไหมอุ้ยยังแตกทองว่ะเฮ้ย
Yeah, boy.
หมายก็อุ้ยตัวที่9มาพลิ้ว
おじさん。
พลิ้วพลิ้วพลิ้วมาเหอะพลิ้วมาหน่อย
よろしく頼む。いよ。
เห็นพลิ้วมาหน่อยพลิ้วกิมพลิ้วโอ้เพียวจ้า มันก็ดีนะทองรัวๆแต่ อยากได้แล้วว่า พลิ้ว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 โอ้โอ้ม่วง ทองไหมโอ้ย ทองต่อเนื่องท่านผู้ชม 7ตัวที่8พลิ้ว
おじさん。
ออกมาพลิ้วพลิ้วเฮ้ย พลิ้วได้ไหม พลิ้วได้หรือเปล่าโอเคพลิ้วเดี๋ยวมีโอกาสติด rate อยู่มีหลายตัวพลิ้วกิมอะ โอเค ซินเดอเรลล่ามาจบครับผม ถามว่ามันก็เกือบจะลึกนะแต่ว่าด้วยความที่มันออกทองทุกรอบก็เลย
よろしく頼む。
ไม่ค่อยจะเกลือสักเท่าไหร่นะสำหรับผม <laughs> โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะเอาซินเดอเรลล่าไปอัพเกรดแล้วจะเอามาเล่นนะครับ เอาละท่านผู้ชมก็ได้ทำการ อัปเกรดเป็นที่เรียบร้อยผมก็ลืมบอกไปว่าเขาแจกลาพุนเซลร่างตอนเลสแอดด้วยนะ อย่าลืมไปรับด้วยล่ะ เอาละท่านผู้ชมไปเราลองไปเล่น โดยใช้ซินเดอเรลล่าเล่นดีกว่าครับผม มา นี่ผมก็ลงสกัดกั้นเดี่ยวนะผมเว็บแรกเลยก็อาจจะง่ายหน่อยแต่ผมอยากจะเห็น แอนิเมชัน skill แล้วก็การท่ายิงของน้องครับผมมาท่านผู้ชม โอ้เพลงมันนะเนี่ย บอสตัวใหม่ครับผมเบฮิมอส ในเรื่องล่าสุด โอ้ เขาบอกเป็นประเภทบาซูก้าแต่ยิงรัวเนี่ย
信じる者たちにご加護があらんことを。
โอ้ ย อย่างแจ่ม
王国を脅かす者たちに審判の槍を。
แม่ชีสุดยอด <laughs> อะไรเปลี่ยนร่างเหรอ อ๋อนี่ไงที่เขา spoil เป็นกระทิงนี่อุ้ย
ガラスの靴フルコンタクト
ซีซิโนล่า
行って
ปุ๊บ
一番美しい時間よ。
โอ้โห แป๊บเดียวตาย <laughs> ไหนดู
では
damage หน่อย
早速一杯やりに行くとするかね。
เขาว่าเป็นแท้งที่ทำ damage ได้นิดหน่อยโอ้แม่เจ้าโอ้โห <laughs> damage เอาเรื่องนะเนี่ย เอาละครับท่านผู้ชมได้เวลากาชา skin ชุดสกาเลตเงาดำพิฆาตครับผม มันสวยอย่างนี้เนี่ยต้องไม่พลาดครับ ไปลุยกันเลยครับผม roll แรกครับผม ครั้งแรกเพล roll <laughs> กด นี่ ได้เปล่า โอ้เลยแล้วนั่นไงโอ้ของฟ้าด้วย
今ちょうど値引き中やねん。公的。
ลางไม่ดีเลยแรกเลย <laughs> เอาละท่านผู้ชม ต่อหมุนที่2กดไป นี่ โอ้
大事に使うてな。
นั่น ไง ตัวลุงก็โอเคอยู่ ได้อยู่ อ่ะ ต่อครับผม หมุนที่3แล้ว อยากการันตีเลย โอ้โห สภาพ
一攫千金の夢じゃないで。
นั่นไง ขออนุญาตไปเติมบัตรเพิ่มครับผม <laughs> บัตรหมด เอาละ ผมไม่ได้เติมมาเรียบร้อยครับผม ผมเติมทีละใบนะ เพราะว่ากลัวตั๋วล้น อ่ะ มา นี่น่าจะโลที่4ถูกไหม รอบที่4มา โอ้ นั่นไง
一攫千金の夢じゃないで。
โอ้ย ตัวฟ้า ขออนุญาตไปเติมเพิ่มอีกครับผม <laughs> ค่อยๆเติมครับผม เอาล่ะ เติมมาแล้วครับผม หวังว่าจะเป็นการเติมรอบสุดท้ายนะครับ มาได้อีกแค่2อย่าง ลุย เฮ้ย หวังว่าจะไม่ต้องล้างตู้นะ อย่างน้อยก็ประหยัดตังค์หน่อย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
大事に使うてな。
โอ้โหยังอุตส่าห์เลยอีกว่ะ ล้างตู้ โอ้ย โอเคท่านผู้ชม เอาล่ะ โลสุดท้ายแล้วครับ ล้างตู้จนได้ ไม่ต้องลุ้นเลยครับผมรอบนี้ <laughs> ท่านผู้ชมที่จะเปิด ไอ้ skin กาชาเนี่ยแนะนำว่าไอ้ซื้อทีละครั้งนะครับเพราะว่า
今ちょうど合いびき中やねん。公的。
เดี๋ยวบัตรมันล้นจะเสียแต่ตัวเปล่าๆครับผม โอเคครับผมได้มาเรียบร้อย โอเคครับท่านผู้ชมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับคลิปเปิดกาชาของน้องซินเดอเรลล่าและ skin ใหม่ของสกาเลตเงาดำทมิฬครับผม เป็นไงบ้างเพื่อนๆ ก็ ของน้องซินเนี่ยก็ถือว่าโชคดีครับผม ส่วนของสกาเลตเนี่ยก็ล้างตู้ไปครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนที่โกเล็บมาครับผม แล้วก็ส่วน น้องซินเดอเรลล่าเนี่ยผมขอดู skill แป๊บนึงครับผมว่าเขาจะแก้ยังไง เพราะเห็นว่า skill มัน bug อยู่ เขาจะแก้ใหม่ครับ ถ้าแก้แล้วดีขึ้นหรือกากลงก็อาจจะต้องดูอีกทีว่าจะทำดาวดีไหม เพราะว่า
一緒に花見でもどうだ？
ไม่รู้ว่ามันจะคุ้มกับที่จะทำหรือเปล่านะครับ <laughs> ก็สำหรับวันนี้เนี่ยผม Masamuri Gaming ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ